สวัสดีครับผมจุลพงษ์ขันติพงศ์ เป็นข้าราชการบำนาญ ปัจจุบันได้รับแต่งตั้งให้เป็น ไวยาวัจกรของวัดมหาวันถ้าหากจะพูดถึง ประวัติความเป็นมาของพระรอด เราก็ต้องย้อนกลับไปถึงประวัติความเป็นมาของนครหริภุญชัยก่อน ซึ่ง ผู้ที่ก่อตั้งแล้วก็ร่วมกันสถาปนา คือบุคคลที่เราเรียกว่าฤาษี มีอยู่สองตนคือ ฤาษีวาสุเทพ ซึ่งอาศัยอยู่ในแคว้นพิงครัฐแห่งนี้ ได้เชิญเพื่อน มาจาก นครละโวคือฤาษีสุกทันตะ และจากนั้นก็ ก่อสร้างเมืองขึ้น เมื่อการก่อตั้งเมืองลำพูนแล้วเสร็จ จึงอัญเชิญพระนางจามเทวีซึ่งเป็นคำแนะนำจากฤาษีสุกทันตะซึ่งอาศัยอยู่ที่นครละโว ให้อัญเชิญพระองค์เสด็จมาปกครอง เนื่องจากว่าพระองค์เป็นผู้ที่ ทรงทศพิธราชธรรม แล้วก็ตั้งมั่นอยู่ใน พระพุทธศาสนามีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ในการเสด็จมาปกครองนครลำพูน พระนางจามเทวี ทรงนำเอา สรรพวิชาความรู้แขนงต่างๆจากนครละโว มาเผยแพร่ที่นครหริภุญชัยด้วย หนึ่งในนั้นก็คือ พระพุทธศาสนา ซึ่ง นอกจากจะนำพระสงฆ์ มาเผยแพร่พระพุทธศาสนาในดินแดนที่ไม่เคยปรากฏว่ามีการนับถือพระพุทธศาสนามาก่อนเลย ก็ยังนำเอาช่างประติมากรรม มาช่วยในการเผยแพร่ วิธีการสร้างประติมากรรมอันเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนา จึงปรากฏว่าในเวลาต่อมาหลังจากที่นครหริภุญชัยได้รับการสถาปนาอย่างเป็นทางการแล้วก็มีการก่อสร้างวัด สำคัญ ซึ่งถือว่าเป็นวัด ประจำรัชกาลของพระนางจามเทวี โดยพระองค์ทรงสถาปนาวัดสี่มุมเมือง ในที่นี้จะขอพูดถึงวัดสำคัญคือวัดมหาวันแห่งนี้ เป็นวัดที่มีความสำคัญในฐานะที่ เป็นที่ประดิษฐาน ของประติมากรรม หินศิลาดำ ก็คือเป็นพระพุทธรูปที่แกะสลักจากหินศิลาคือพระสิกขีปฏิมากร และชาวลำพูนก็เชื่อว่าพระสิกขีปฏิมากรซึ่งเป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่นั้นเป็นต้นแบบของการสร้าง พระพิมพ์ที่ มีชื่อลือเรื่องเป็นหนึ่งใน5ชุดเบญจภาคีคือพระรอด โดยการ แกะแม่พิมพ์และสร้างขึ้นมา เฉพาะที่วัดมหาวันแห่งนี้เท่านั้นในขณะที่พระพิมพ์ชุดอื่น เราจะสามารถพบได้ในวัดสำคัญสำคัญ รอบเมืองลำพูน แต่ วัดมหาวันจะพบพระรอดเพียงแห่งเดียวเท่านั้น ซึ่ง จากการรวบรวมของ ผู้รู้และก็นักวิชาการนั้นก็แบ่งออกเป็น5พิมพ์ ก็คือพิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง พิมพ์เล็ก พิมพ์ต้อและพิมพ์ตื้น นอกจากนี้อาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยต่างกันออกไปเล็กน้อยแต่โดยฟอร์มแล้วส่วนใหญ่จะพบ5พิมพ์นี้ ซึ่งจะพบเฉพาะใน วัดมหาวันเท่านั้น
ครับ กับผม อาจารย์สมานนวลศรี คือความรู้เรื่องของการเฮียนตัวเมืองอักษรล้านนานี่นะ พระเณรรุ่นใหม่บอกให้มีความรู้หรือว่าเยาวชนอยากจะเรียนรู้ก็มีการสอนให้เปิ้นมีศูนย์เรียนรู้ที่นี่ศูนย์สามวัยครับนะใครจะเรียนเขาก็ มีคอร์สให้ นะครับ จนกระทั่ง แม้กระทั่งการดูแลสุขภาพร่างกาย คือเรื่องของภูมิปัญญาชาวบ้านด้านเรื่องการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ เนื่องจากว่าผมนี่เป็นแพทย์แผนไทยนะครับมีความรู้ด้าน แพทย์แผนโบราณ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านก็มีความรู้เรื่องของต้นไม้ใบหญ้าต่างๆสามารถนำมาปรุงเป็นยาได้ ก็สอนสิ่งนี้ให้เยาวชนและก็ผู้ที่สนใจตัว รวมกระทั่งคนที่เปิ้นมาปั้นพระหลอดเนี่ย นะพระหลอดนี่ไม่ใช่ทำจากพระดินนะ บางพิมพ์นะเปิ้นทำด้วยว่านสมุนไพรแต่ละอย่างหรือเกสรดอกไม้เนี่ย ซึ่งเกสรหมู่เนี้ย อย่างเกสรดอกมะลิพิกุลสารปีบุญนาคบัวหลวงเนี่ยนะ มันเข้ายาก็ได้เป็นทั้งอาหารและยา แล้วนอกจากนั้นเอาเกสรนั้นมันแห้งแล้วเขาก็เอามาตากแล้วก็เอามาบดโม่ละเอียดเอามาทำพระผงและผสมว่าน108นะฮะ อันนี้ก็เป็นแฮม แต่วิธีการหนึ่งในการทำพระรอดวัดมหาวัน ซึ่งมีถึง5พิมพ์ด้วยกันซึ่งท่านคงจะได้รับความรู้ส่วนของนี้ไปแล้วเนาะแต่อู้ถึงฟังว่าว่านที่เอามาปรุงเป็นยาและก็ดอกไม้เอามาปรุงเป็นยาก็สามารถเอามาทำเป็นพระได้เป็นวัตถุมงคลที่จะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจได้นะครับ ทีนี้พูดถึง เรื่องของ วัฒนธรรมประเพณีส่วนใหญ่แล้วผมก็จะเป็นคนที่ ช่วย นะช่วยให้ความรู้เรื่องนี้แล้วก็เป็นเก้าเป็นกันเนาะ จะมีงานอย่างกาจะแปลงคันอย่างกาหรือว่าเปิ้นจะตานกำนะเป็กตุบวชพระอย่าก็ต้องมาถามละมีอย่างพ้องอย่าอัฐบริขารมีอย่างพ้องอย่าเพื่อเตรียมอย่างพ้องก็ต้องบอกเปิ้น แต่นี่ลำพังผมคนเดียวนี่มันสามารถทำได้ต้องอาศัยคนอื่นอาศัย นะครูบาอาจารย์ที่เปิ้นเกษียณอายุแล้ว เปิ้น ก็จะมีความรู้ด้านนี้เปิ้นก็ช่วยกันนะเป็นกลุ่มเป็นก้อนถือว่าชุมชนที่มีความฮักกันเข้มแข็งนะครับ ที่มีอย่างก็เอาครูบาสั่งมาก็เป็นเรียบร้อยทุกอย่างต้องการจะได้วัดมีการมีงานส่วนมากกิจกรรมวัดมหาวันจะมีนัก ทุกคนก็ บ่ท้อครับนะร่วมกันตลอดเวลา ใครมีเวลาก็ปากันมาเพราะว่าใครบ่มีเวลาก็เปลี่ยนกันได้แต่ละแผนกแต่ละหน้าที่นะมันจะมีคนรับผิดชอบอยู่ 2-3 คนก่อน นะเจอว่าคนเดียว เพราะคนนั้นมันได้มากับแตนมือกันได้นะครับผม อันนี้เป็นส่วนของ ที่ ปฏิบัติมาเป็นประจำครับ
การได้ไปวัดมหาวันลำพูนนะคะ มีความผูกพันมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ ได้ไปใส่บาตรได้ทำบุญได้ไปทำกิจกรรมกับวัด ที่มีต่อชุมชนโดยและมีความศรัทธา มาก ตั้งแต่และมีความอิ่มเอิบใจที่ได้ทำบุญกับวัดมหาวันเจ้า
ก็เป็นคนเก่าคนแก่ครับนะบดีก็มาทำบุญตักบาตรในวันพระวันศีลทุกวันน่ะแต่ก่อนนี่นะแต่ละ รุ่นหลังมานี่ก็ห่างเหินไปเพราะลูกเต้าเราหลานเพิ่นก็บ่ได้มาผูกพันตรงนี้แล้ว นะในส่วนของ การทำบุญตักบาตรในวันศีลวันอย่างนี้แล้วก็ตักบาตรหน้าบ้านและส่วนของ ประเพณีวัฒนธรรมของวัดมหาวันจังหวัดลำพูนเฮานี่นะก็จะมีหลายหลายรูปแบบอย่างเช่นประเพณีปอยหลวง อันนี้ก็ศรัทธาต่างๆก็จะ เข้ามาร่วมมาช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง นะหรือแม้แต่ สิ่งสำคัญที่ขึ้นชื่อของวัดมหาวันจังหวัดลำพูนก็คือองค์พระรอดหลวง พระสักขี ที่ พระนางจามเทวีได้ นำมากับ พระนางจากเมืองละโว นะนำมาประดิษฐานที่วัดมหาวันขณะนี้ก็อยู่ที่วิหารวัดมหาวันนะครับ ซึ่งแต่ก่อนเปิ้นฮ้องว่าพระรอดองค์ดำเนาะ นะครับตรงนี้และแหมอย่างหนึ่ง ที่เป็นเชิดหน้าชูตาของเฮากับพระรอดณปัจจุบันเนี่ยที่มีการ จำลองเป็นพระรอดองค์เล็กๆนี่นะครับเอาให้บูชาเป็นพระพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กพิมพ์อย่างซึ่งก็มีเกจิอาจารย์ตั้งแต่ดั้งเดิมมาเนาะอย่างเช่น ท่านพระคุณยาน เนาะท่านครูบาของแก้ว เน้นเบี้ยวอย่างเนี้ยเปิ้นจะมีการปลุกเสกพระรอด ขึ้นมาแล้วก็ แจกจ่ายให้ศรัทธาชาวบ้านเอาไปปกปักรักษาคุ้มครอง ให้อยู่ดีมีสุขไปไหนรอดพ้นปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงนี่นะครับยุคปัจจุบันก็จะมีท่านครูบา ฮอตเนาะ เปิ้นก็ได้ ผลิตหรือทำพระรอด ขึ้นมาเพื่อ แจกจ่ายลูกศิษย์ลูกหาเป็นสิ่งบูชากะละบูชาต่างๆเนี่ยเพราะนั่นคนทั่วไปใน ประเทศไทยหรือต่างประเทศ เปิ้นก็เห็นความสำคัญตรงนี้เห็น พระรอดหลวงของเราเนี่ย หรือพระรอดพิมพ์เล็กต่างๆพิมพ์ใหญ่พิมพ์อย่างที่ นำมาบูชาเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีการบูชา มีการนำบูชาแล้วก็ได้รายได้ต่างๆเข้าวัดเข้าวาเพื่อพัฒนาวัดวาให้เจริญรุ่งเรืองมีการทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้ต่อไปสู่ลูกหลาน เนี่ยนะครับอันนี้นี่ในส่วนของที่ผมเห็นมานะครับเริ่มย่างกับความผูกพันของผมในกับวัดมหาวันคือสมัยก่อนเนี่ย ผมเป็นละอ่อนเนี่ย ผมจะไปวัดจะเห็นมีกิจกรรมอันหนึ่งที่คนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนนะเปิดไปขุด หาพระรอด เปิดจะขุดกันเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมเนี่ยถ้าแดดร้อนบอกอย่างนี้ บางวันเนี่ยเนาะเคยเห็นนะครับบางวันเนี่ยฮะมันจะเป็นลักษณะเอาใบตองตึงมาสานเป็นแผ่นใหญ่ๆแล้วก็ตั้งเพราะมันมีจ้องมีร่มหมดมาเดียวมันจะเป็นบางวันเปิดจะขุดเอากับไปขุดไปคุยหาได้พระแต่ก่อนพระรอดนี่จะมีชื่อเสียงโด่งดังราคาจะแพงมากนะแต่ยุคปัจจุบันนี้ก็จะหมดไปละ ในยุคในเรื่องของกิจกรรมตัวนี้ นอกจากกิจกรรมอื่นก็จะมีในเรื่องของ การอบรม สั่งสอนลูกเต้าเหล่าหลานเยาวชนที่ครูบาออดริเริ่มโครงการกับคณะกรรมการวัดนี่นะก็มีการริเริ่มโครงการอบรมเยาวชนให้เข้าวัดเข้าวาหรือเขาเรียกว่าบวร นอสามตัว วัดบ้านโรงเรียน อยู่ในจุดเดียวกันก็จะได้มีการ สืบทอดศาสนาพุทธศาสนาสอนกิจกรรมบ่ว่าเป็นอาชีพ นะบ่ว่าจะเป็นความรู้อย่างต่างๆเนี่ยทางวัดก็ได้ดำเนินการอันนี้ความผูกพันของผมตั้งแต่น้อยมาจนถึงปัจจุบันอายุ66ปีนี่แหละครับก็เห็นความสำคัญของวัดเพราะนั่นผมจึงอยากจะฝากไว้ว่าลูกเต้าเหล่าหลานทุกคนปัจจุบันเนี่ย ก็ขอให้ ได้เข้าวัดเข้าวา ได้บำรุงอนุบำรุงพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะวัดมหาวันจังหวัดลำพูนของเฮาเนี่ยนะซึ่งเป็นวัดเก่าแก่พันกว่าร้อยพันกว่าปีละ1,300-400 กว่าปีละเนาะ ที่ เฮาได้เห็นมาก็ขอให้ลูกเต้าเหล่าหลานนี้ได้เข้าวัดเข้าวาทนุบำรุงพระพุทธศาสนาสืบต่อๆกันไป
ถ้าโดยส่วนตัวในเรื่องของการทำโฮมสเตย์เนี่ยลุงมีความเชื่อโดยส่วนตัว ตอนนั้นเป็นครูอยู่ ก็ได้ ปลดเกษียณราชการก่อนกำหนด นะในปี51ซึ่งในความเชื่อของตัวเก่านี่เป็นเรื่องที่อยากจะทำ กิจกรรมอย่างที่เพื่อให้บ้าน ได้อยู่กับครอบครัว แล้วกิจกรรมหนึ่งที่เราสนใจก็คือเป็นกิจกรรมการทำการเกษตรเป็นการเกษตรที่ปลอดสารพิษ ปลอดสารพิษ ที่ อาคารนี้แต่เดิมก็เป็น ไอ้ที่เพาะเห็ดโรงเพาะเห็ดขณะเดียวกันทางปูนก็จะเป็นแปลงผักปลอดสารพิษ ก็ลุงทำ พอทำไปทำมาปรากฏว่าป้าเปิ้นเนี่ยเปิ้นมี เป็นคนสุโขทัยเพราะนั้นมีญาติมาพักนักๆและขณะเดียวกันเฮาก็สูงอายุขึ้นทำการเกษตรบ่ไหว ก็เลยมาแปลงเป็นที่พักอันนี้เดิมว่าคิดเป็นอย่างอัน คิดมันพอทำไปทำมาเกิดมีคนสนใจ ที่อยากจะมาพักมาอย่าง เฮาก็เลยเริ่มเปิดเป็นโฮมสเตย์อันนี้โดยส่วนตัวแต่ขณะเดียวกัน ทราบว่า ทางชุมชนก็มีโครงการที่จะพัฒนาเป็นแหล่ง ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เป็นเชิงวัฒนธรรมแล้วก็มีการที่จะ ส่งเสริมการท่องเที่ยว ในสถานที่สำคัญของชุมชน เฮาเอง ได้หัน ว่าชุมชนเนี่ยเปิ้นมีวัตถุประสงค์ที่ดี เฮาก็อยากจะให้ความร่วมมือ จากร่วมมือก็โดยดร.ทัศนี ในสิ่งใดคุ้นเคยกัน ก็ได้ชักชวนเข้าไป เฮาก็ได้ เข้าไปในส่วนแค่เป็นการให้ความร่วมมือ เพราะนั้นในรูปแบบก็คือถ้าชุมชนมี ลูกมีแขกที่มาเยี่ยมเยียนถ้าอยากต้องการพักเฮาก็จะยินดีให้เป็นที่พัก เพราะนั้นแรงจูงใจนี้มีสองอย่างคือเรื่องจากตัวเองแล้วก็เรื่องจากความร่วมมืออยากให้ความร่วมมือกับชุมชนเป็นหลักในการที่จะทำตรงนี้นะครับ
สวัสดีเจ้า ถ้าท่านจะมาแอ่วให้ถึงละปูนแต้ๆท่านต้องมาแอ่ววัดมหาวันละปูนนะเจ้า เพราะว่าวัดมหาวันละปูนเฮานะมีของดีคือพระรอดนะเจ้า ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของเจ้าแม่จามเทวี มีอายุตั้ง 1,400 ปี ถ้าท่านได้มาไหว้มากราบมาชมแล้วท่านจะมีความสุขเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของท่าน นอกจากนี้ตังวัดเฮายังมีพระเครื่องท่านบูชาโตย และยังมีศูนย์เรียนรู้ให้ท่านได้เรียนรู้แหมหลายอย่างจาก ศิลปวัฒนธรรมจากศูนย์เรียนรู้บ่ว่าจะเป็นการแปลงสวยดอกการทำเครื่องสักการะล้านนาเจ้า มีหลายอย่าง ขอเชิญชวนทุกท่านมาแอ่วนะเจ้า วัดมหาวันเฮาเนี่ยอยู่ห่างจากเชียงใหม่ประมาณ 30 กิโลเมตร ถ้าท่านมาถึงละปูนแล้ว ท่านมาเที่ยวชมที่วัดพระธาตุ จากวัดพระธาตุจะมีรถรางของเทศบาลวันละ2เที่ยวนะเจ้า คือเที่ยวเจ้าเวลา 10 โมงเกิงและเวลาตอนบ่าย บ่าย 2 โมงเกิงพาท่านมาชมยังวัดมหาวันนี้ได้นะเจ้า ขอเชิญชวนทุกท่านมาแอ่วนะเจ้า วัดมหาวันยินดีต้อนรับทุกท่านนะเจ้า สวัสดีเจ้า
ดอกไม้จริงๆนะเจ้าอันนี้เป็นดอกมาทำให้สวยงามเจ้าทุกท้องถิ่นเนี่ยจะเหมือนกัน แต่ละที่ก็จะ
มาลำพูนไม่ลำพัง เชิญชวนทุกท่านสักการะพระรอดหลวง ณ วัดมหาวัน จังหวัดลำพูน เน้อเจ้า